สวัสดีค่ะยายแหว่พาเพลินเด้อค่ะมื้อนี้ยายแหว่ก็ส่งๆอยากกินขนมเส้นใส่น้ำปลาร้าเด้อค่ะน้ำปลาแดกมื้อนี้ยายสิพามากินน้ำขนมซั่วฮ้อนๆใส่น้ำปลาแดกนัวๆเด้อค่ะเด้อก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายให้เด้อค่ะกดติดตามนำเด้อจ้ามาค่ะมาอยู่ขนมกินเท่าละหน่อยก็เนาะค่ะเนาะมันสิกินบ่เบิดแล้วมันสิเป็นขี้โผ
มือสีมี ที่ไหนหน่อย
<laughs> เบิ่งขนมเส้นงามๆค่ะผักก็ <coughs> มีผักบุ้งเด้อค่ะมีผักบุ้งลวกแล้วก็มีถั่วค่ะมีถั่วยายสิพากินแซ่บๆนัวๆนำกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากรู้สูตรก็กดติดตามเด้อค่ะกดติดตามยายจะได้บอกสูตร <laughs> อันนี้น้ำปลาร้าเด้อค่ะต้มปรุงรสนัวๆหาดมันลงไปค่ะหาดมันลงไปสูตรบ่ยากเลยค่ะสูตรเฮ็ดสูตรทำไม่ได้ยาก <coughs> ปรุงตามใจชอบคือกันค่ะปรุงรสตามใจชอบเจ้าของใส่น้ำตาลลงนิดนึงผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายผู้ใดมักบ่หวานก็ใส่น้อยๆเด้อค่ะเด้อใส่พริกป่นน้ำค่ะพริกป่นขั่วจนเหี่ยแตกเหี่ยแตนพี่น้องเอ้ย
พักแน่
เอาเลยค่ะ <laughs> หลานสาว
โดพัก
ดังเราแยกมุมแยกวงกินอยู่คนละมุมกัน
มันอยู่ใกล้กันบ่ได้มันฮ้อน
มันฮ้อน <laughs> พักค่ะพักเพิ่นบอกว่ากินแล้วเอามือเศร้าเด้อค่ะขนมเส้นจังแซ่บ
มาบ่กินน้ำหมูติ หมูมา
กินเลยหายอดมันมากินแต่ยอดมันทำแบบอร่อยอร่อยนะคะผู้ใดเนาะคือมาลักเบิ่งเงินวิดีโอเฮาเนาะบาดลูกชายบ่
มึงกับมันกับหัว
เบิ่งแล้วก็หัวติหัวคนแม่บ่หำ
หัวคนแม่
ว้ายแม่ได้ไล่หลายคือหยังโอ้ปรุงตามใจชอบเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักเค็มก็ใส่น้ำปลาหลายๆเสียงรถไฟนอกบ้าน
หน้าบ้านรถพ่อใหญ่เสียงเฮีย
มัน ฮะ บ่
จ้ะลูกค้าเราซ่อมมาซ่อมรถ
ใส่น้ำหลายๆน้ำปลาร้านัว ซีน้ำปลาใส่น้ำไหมค่ะ ปรุงรสไผรสมันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยายกันนั่งยาก ตั้งแต่เริ่มอ้วนมานี่ <laughs> มาค่ะ อารมณ์ดีค่ะ แอนบ่เป็นตากินบ่นี่ จ้ามากินน้ำกันค่ะ ลุย วายน้ำลายแตก เจ้าแม่อยู่เฮียนก็หยุมกินจังซี่ล่ะเวลากินขนมเส้น มันจั่งได้อรรถรสในการ ค่ะ ตัวยุ่งลงมาอีกแล้ว เส้นบ่ค่อยดีปานใดนี่ เส้นมันยังเหนียวหนึบติดกัน
มันพ่อไปใส่
มาเอาต้องแม่เพื่อน
ของยังอยู่บ่แม่ไปเอาของพ่อ
เขาเบิด
ไม่พ่อ ใช่หรอ
เผ็ดพี่น้องเอ้ยเผ็ดคักเผ็ดแน่ บักพริกเจ้านี่คือเผ็ดคักแท้ เขาเจ้าเลยสิว่าผู้ใดว่าบักพริกมันหวานนะจะย้ายว่า
พ่อน้ำเสร็จปะ น้ำแม่บ่
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด สมาชิกหลายๆเด้อค่ะพี่น้องหลาย
ความลงไม่ซะ
ความลงบ่ได้กินได้เลย ไห้น้ำปลาแดกเด้
ตะเกียบพอๆแม่
เอาได้เลย
มันต้องเป็นบ่วงดีกว่าพ่อ
เริ่มเฮ็ดอันใหญ่ครับหลาย เอาเลยเนาะจ้ะ เอากัน
ปรุงพ่อปรุงทั้งก้อนมันบ่แซ่บเนี่ย
มาเฮ็ดบ่เป็น
งงเนาะ
ปั๊ม
ปรุงลูกก๋วยเตี๋ยว
นี่กูเนาะ
แม่สาวใส่
ใส่เสร็จอาหาร